สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่กิตที่ช่อง C ทู Kun ครับ คลิปนี้พี่กิตก็มีรถเหล็กมาจอเร็ตมารีวิวให้ชมกันอีกแล้วนะ เป็นคันนี้ครับทุกคน โอ้โห Porsche เจ็ดหนึ่งแปด Boxster คันสีเขียวนะ โอ้โหนะ ตัวนี้อยู่ในเซตของ Porsche Edition นะครับ นี่มีสติกเกอร์ของ Porsche ติดมาให้เรียบร้อยนะ มีการ์ดมาให้รถมาให้หนึ่งคันอยู่ในแพ็คใสๆจัดจำหน่ายในประเทศไทยก็เป็นบริษัทซิมบัสทอยประเทศไทย คอลเลกชันของ Porsche ก็มีอยู่หลายคัน ใครชอบคันไหนไปเก็บเพิ่มกันได้นะ คันละ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท อยู่ที่เซเว่นอีเลฟเว่นเลยครับทุกคนครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันครับทุกคนครับ ดูกันเลยครับทุกคน อุ้ย โอ้โห นะ นี่ครับ Porsche โอ้โห เจ็ดหนึ่งแปด Boxster คันสีเขียว โคตรเท่ครับทุกคน โอ้โห มาดูใต้ท้องรถนี่ครับ มีรายละเอียดบอกนะครับนี่ Porsche หรือว่า Porsche เจ็ดหนึ่งแปด Boxster Majorette่แม่นะ นี่ครับ คันสีเขียวนะ เราจะเห็นโลโก้ของ Porsche นะ ด้านหน้า โอ้โห ยังสวยเลยนะ เออ ไฟหน้าแบบพลาสติกครับทุกคนนี่นะ ไฟหน้ากระจกหน้านะ ด้านข้าง โอ้โห ล้อใบพัดโคตรเท่นะ ล้อสีดำเข้มเลยนะ ตัวรถเป็นสีเขียวนะ มีช่องอากาศบริเวณนี้นะครับ กระจกมองข้างทั้งสองด้านนะครับ ด้านหลังเราจะเห็นไฟท้ายนะแม่ ไฟท้ายสีลมดำแดงมาด้วยนะ ตรงนี้มีข้อความ Porsche นะ โอ้โห โคตรเท่ โคตรเท่นะ นี่ครับ แล้วก็ อ่า ตัวนี้จะเป็นรุ่นเปิดประทุนทุกคนนะ เจ็ดหนึ่งแปด Boxster ของ Majorette เนี่ย เขาเป็นรุ่นเปิดประทุนนี่ครับ นี่ตรงนี้เราถอดออกได้นะ เออ นะ นี่ครับ อ่ะ ขอเวลางัด อ่า นี่นะ งัดออกมา อึบ นี่นะครับทุกคน มันก็จะเป็นรถเปิดประทุนแบบนี้นะ <laughs> โคตรเท่ โคตรเท่นะ ยังสวยนะ ถ้าพูดถึง เจ็ดหนึ่งแปด Boxster ของ Majorette นะ เขาก็ทำออกมาอยู่หลายรุ่นเหมือนกันครับทุกคนนะ นี่ก็เป็นคันสีเขียวใช่ไหม ล่าสุดก่อนหน้านี้นะ แรกเริ่มทีเดียวก็มีคันสีเหลืองนะครับทุกคน นี่นะ คันสีเหลืองแม่ล้อคลาสสิกมากนะ เราก็ทำมาด้วย แหม คันสีฟ้า คันสีฟ้านะ เออ นะครับ แล้วก็มีคันสีฟ้าเหมือนกัน แต่ตัวนี้จะข้างในเบาะนั่งจะเป็นเบาะสะท้อนแสงนะครับ นี่นะ เออ นะ ล้อคนละแบบด้วยนะ นี่ล้อใบพัดสีออกทองทอง อันนี้ล้อเดิมๆนะ ล้อมาจะเลย แล้วก็คันสีขาวทุกคน นี่คันสีขาวโคตรเท่ แล้วก็อย่างที่บอกล่าสุดก็เป็นคันสีเขียวคันนี้ครับ ใครชอบ Boxster ก็ไปเก็บสีเขียวได้ครับ ตอนนี้อยู่ที่เซเว่นอีเลฟเว่นเลยครับทุกคนครับ เจ็ดหนึ่งแปด ของ Majorette เป็นรถเปิดประทุน เราสามารถเอาโมเดลคนนะ อ่า มาใส่เป็นคนขับได้แล้วคนนะ นี่พี่กิตก็ไปหามานะครับ จะต้องเป็นตัวที่ไม่มีขา นะครับ ก็จะโดนแซวว่าเป็นพวกโมเดลคาคานะนี่ครับ นี่ก็จะมาใส่ประมาณนี้ได้นะครับ นี่นะก็เอามานั่งได้ นะครับแซวสาวครับมาแซวสาวนะมารับสาว รถพวงมาลัยซ้ายนะครับนี่แบบนี้นะ เออนะครับ อีกคันหนึ่งก็ นี่คันนี้ก็เอามานะครับ ก็ใส่โมเดลคนเข้าไปครับนี่นะโอ้โห ขับปอร์เช่เท่ๆนะเป็นไง นะครับ กินลมชมวิวกับรถเปิดประทุน Porsche เจ็ดหนึ่งแปด โอ้โห Boxster โคตรเท่ครับทุกคนครับ สำหรับคนที่ชอบ เจ็ดหนึ่งแปด Boxster นะตอนนี้มีคันสีเขียววางจำหน่ายอยู่เซเว่นคันอื่นอาจจะต้องไปตามหาหน่อยนะครับนะ ตัวนี้ก็คันละหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทครับทุกคนครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่กิตและช่อง C2Kun ด้วยครับ คลิปนี้พี่กิตลาไปก่อนครับทุกคนครับ สวัสดีครับ